วัยรุ่นเวียดนามถึงกับอึ้ง เพิ่งเคยมากรุงเทพเป็นครั้งแรก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่องคอมเมนต์ต่างชาติค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ประเทศไทยในปัจจุบันโดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร เรียกได้ว่ามีการเติบโตอย่างรวดเร็วมาก ถ้าเปรียบเทียบจากภาพในอดีตทุกวันนี้ ประเทศไทยกลายมาเป็นประเทศในอาเซียนที่โดดเด่นในหลายด้าน เมื่อก่อนคงจะเป็นด้านการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอย่างมาก แต่ปัจจุบันกรุงเทพกำลังเป็นที่รู้จักสำหรับเมืองศูนย์กลางแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในด้านการเงิน การคมนาคม และการทหาร ซึ่งคลิปในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเหมลานและเพื่อนของเธอที่เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรก ก็ต้องอึ้งกับความทันสมัยในหลาย ๆ ด้าน เมื่อพวกเธอทั้ง 4 คนได้ลองสัมผัสระบบขนส่งสาธารณะของเมือง ความทันสมัยที่ปรากฏอยู่ทุกแห่งหน จะทำให้พวกเธอต้องแปลกใจขนาดไหน เราไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คลิปเปิดมาขณะที่เหมยลานและเพื่อนๆกำลังเดินทางไปยังที่พัก หลังจากเครื่องบิน landing ที่สนามบินดอนเมืองในช่วงกลางคืน เธอเล่าว่าความรู้สึกแรกที่เธอสัมผัสได้คือความทันสมัยของสนามบิน แม้จะเป็นเวลากลางคืนแล้วแต่ทุกอย่างยังดูคึกคัก และเต็มไปด้วยผู้คนเธอและเพื่อนๆ ตัดสินใจเรียกใช้บริการ Grab เพื่อเดินทางเข้าที่พัก เพราะแอปพลิเคชันใช้งานง่าย และที่เวียดนามก็มีให้บริการเหมือนกัน พอรถวิ่งออกจากสนามบินเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพมหานคร ในที่สุดพวกเธอก็มาถึงโรงแรมที่พักที่เลือกไว้ เมลานยังบอกอีกว่า เธอตัดสินใจเลือกที่พักแห่งนี้ เพราะอยู่ติดถนนใหญ่และใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS ซึ่งแอดมินก็คิดว่าเป็นความคิดที่ดี เพราะทำให้การเดินทางไปยังที่ต่างๆ สะดวก และจะประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ เมื่อพวกเธอมาถึงห้องที่จองไว้แล้ว ถึงแม้จะเลือกห้องที่ราคาไม่ได้สูง แต่พวกเธอก็ยังบอกว่าทันสมัยกว่าหลาย ๆ ที่ในเวียดนามค่ะ เมลาเล่าว่าตอนนี้เป็นเวลาดึกมาก พวกเธอจึงตัดสินใจฝากมื้อแรกไว้กับเซเว่นใกล้ ๆ โรงแรมที่เธอพัก แต่หลังจากนั้นเธอเพิ่งรู้ว่าทางโรงแรมยังมีมุมเล็ก ๆ ที่มีเครื่องดื่มกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ให้บริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่สร้างความประทับใจให้พวกเธออย่างมาก เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเธอวางแผนตะลุยกรุงเทพมหานครให้เต็มที่ หลังจากตกลงกันเรียบร้อย จุดหมายแรกของพวกเธอคือห้างสรรพสินค้าชื่อดังอย่าง Terminal 21 เมลานและเพื่อนเลือกใช้บริการ Airport Rail Link สถานีราชปรารภหลังจากพยายามซื้อตั๋วอยู่นานด้วยความตื่นเต้น เธอแปลกใจกับจนต้องเอ่ยชมว่า สถานีรถไฟต้องสวยขนาดนี้เลยหรอ นี่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกว่ากรุงเทพมหานครพัฒนาไปไกลมาก การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่ทั้งเร็วและสะดวกสบายแบบนี้ทำให้เธออดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับที่เวียดนาม ซึ่งระบบขนส่งมวลชนยังไม่ครอบคลุมและทันสมัยได้ขนาดนี้ เมื่อพวกเธอมาถึงห้างสรรพสินค้า Terminal 21 เหมยลานก็ตื่นเต้นอย่างมาก มีแต่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยค่ะ เธออธิบายความรู้สึกจากสิ่งที่เธอกำลังเห็นอยู่ด้วยตาของตัวเอง ภาพผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ร้านค้าแบรนด์หรู ร้านอาหารเยอะแยะไปหมด เมื่อเดินชมไปได้สักพัก พวกเธอจึงเลือกทานเมนูผัดไทย และต้มยำกุ้งด้วยความอร่อย ก่อนจะปิดท้ายการทานบิงซูมะม่วงที่ร้านของหวานชื่อดังอย่าง After You หลังจากอิ่มเอมกับอาหารไทยแล้ว เหมยลานและเพื่อนก็เดินไปสถานี BTS พญาไทเพื่อมุ่งหน้าไปยังตลาดนัดจตุจักรต่อทันที เธอยังเล่ากับผู้ชมของเธอว่า ตอนแรกฉันกับเพื่อนรู้สึกตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นคนที่ชานชาลาต่อแถวรออย่างมีระเบียบ แต่พอได้ขึ้นรถไฟเท่านั้นแหละ ฉันก็ต้องแปลกใจอย่างมาก เพราะบนรถไฟไม่มีใครคุยกันเลยค่ะ คนไทยมีความเป็นระเบียบสูงมากจริงๆค่ะ เมื่อมาถึงที่ตลาดนัดจตุจักรแหล่งรวมของสารพัดสินค้า ที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวา ฉันชอบตลาดนัดที่นี่มากเลยค่ะ ของขายเยอะมาก เธอพูดอย่างตื่นเต้นขณะที่กำลังเลือกซื้อเสื้อยืดลายน่ารักน่ารักที่เจอโดยบังเอิญ เธอดูมีความสุขกับการได้เลือกของที่หลากหลาย ทั้งแฟชั่น ของกิน ของใช้ ของตกแต่งต่างๆ นานา ทุกอย่างอยู่ในบรรยากาศที่คึกคักและเป็นกันเอง หลังจากใช้เวลาช้อปปิ้งในตลาดจตุจักรอยู่นานหลายชั่วโมง พวกเธอก็เริ่มรู้สึกหิวอีกครั้ง เหมยลานกับเพื่อนก็วางแผนไปทานเมนูเล้งที่ตลาดกลางคืนจ๊อดแฟร์ เมื่อพวกเธอมาถึง สาวๆ ก็พูดชมบรรยากาศของตลาดนัดแห่งนี้ไม่หยุด เธอยังบอกอีกว่า ราคาที่นี่ค่อนข้างดีเลยค่ะ มีร้านอาหารให้เลือกเยอะมากๆ พวกเธอเลือกเป็นเมนูเลื่องชื่อของไทยอย่างเล้งเมนูที่กำลังนิยมในหมู่คนเวียดนาม เหมยลานบอกกับคนดูว่า กินค่อนข้างยากนิดหน่อยค่ะ แต่รสชาติอร่อยเกินคาดไปมากเลย ก่อนจะเดินเลือกชิมอาหารต่ออีกสักพัก พร้อมแวะถ่ายรูปกับวิวถนนในตอนกลางคืน ที่บรรยากาศดีมากจนทำให้เธอประทับใจ และอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมรถยนต์ถึงเยอะขนาดนี้ แต่กลับไม่มีเสียงแตรเลยแม้แต่นิดเดียว ภาพตัดมาที่เช้าอีกวัน ขณะที่เธอและเพื่อนพยายามใช้ ATM ก่อนจะวางแผนมุ่งหน้าไปยังที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย หรือ MOCA เธออธิบายว่า ที่นี่รวบรวมผลงานศิลปะของศิลปินไทยชื่อดังไว้มากมายเลยค่ะ ซึ่งดูเหมือนพวกเธอจะชื่นชอบอยู่ พอสมควรทั้ง 4 คนเดินชมและถ่ายรูปศิลปะไทยอยู่นาน จากนั้นจึงเดินทางต่อไปยังเยาวราช ตลาดชื่อดังที่เต็มไปด้วยของกินหลากหลาย เธอบรรยายว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก แสงไฟนีออนจากป้ายร้านค้าสาดส่องไปทั่วถนน ผู้คนเดินกันขวักไขว่ ทั้งนักท่องเที่ยวและคนไทยเอง เดินไปตรงไหนก็ได้กลิ่นหอมของอาหารที่โชยมาจากร้านดังข้างถนน ทำให้เยาวราชในยามค่ำคืนนั้น มีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก เข้าใจเลยค่ะ ทำไมที่นี่ถึงมีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก หลังจากเดินอยู่นาน เหมยลาและเพื่อนเลือกฝากท้องไว้ที่ร้าน T&K Seafood พวกเธอสั่งอาหารทะเลมาลองหลายเมนู เมนูแรกที่สั่งมาคือ ต้มยำกุ้งหม้อไฟ ปูม้าอบวุ้นเส้น ข้าวผัดไข่ทะเล และผักบุ้งไฟแดง เธอเล่ากับผู้ชมว่า ตั้งแต่ได้ลองทานอาหารที่ไทย ฉันเริ่มจะชอบทานเผ็ดขึ้นมากเลยค่ะ อาหารไทยหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ ก่อนจะปิดท้ายมื้อค่ำด้วยน้ำทับทิมคั้นสด และใช้บริการตุกๆ เพื่อเดินทางกลับที่พักในที่สุด เอาละค่ะ คลิปในวันนี้คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพมหานคร ล้ำหน้าเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามจริงหรือไม่ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปค่ะ